ขันเลยลูก เมื่อตะกี้ก็นู่นขันอยู่ตรงนู้นครับ ขันอยู่ตัวหนึ่งเสียงกลางๆครับ หนึ่งหนึ่งกุ๊กครับ หนึ่งกุ๊กเสียงกลาง ครับเดี๋ยวรอลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ ขออนุญาต อ่าเอาเอากล้องมา ห่างๆหน่อย เอาขันไปลูกเร็ว ขันไปลูก เอาเลยลูกเอา ไปเอาขันเลยลูกเร็ว